อิทธิบาท4 พลังแห่งความสำเร็จในการทำงาน นี่คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน ถึงหนทางแห่งความสำเร็จ หรือคุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถนำไปฝึกฝนได้ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในงาน การที่เรามีความรัก ความสนใจ และความสุขกับงานที่ทำอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำเพราะถูกบังคับ หรือทำเพราะเห็นแก่เงินเพียงอย่างเดียว เมื่อเรามีฉันทะ เราจะรู้สึกกระตือรือร้น อยากเรียนรู้ อยากพัฒนา และอยากทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ลองค้นหาสิ่งที่คุณชอบ หรือความหมายในงานที่คุณทำอยู่ แม้จะเป็นงานที่ต้องทำ ลองมองหามุมที่น่าสนใจ หรือประโยชน์ที่งานนั้นสร้างขึ้น ถ้าเรามีฉันทะ งานจะกลายเป็นความสนุก ไม่ใช่ภาระ วิริยะ ความภาคเพียร ความมุ่งมั่น อดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะยากแค่ไหน เหนื่อยเพียงใด ก็ยังคงตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และไม่ท้อถอยง่ายๆ เมื่อเจอกับปัญหาในงาน อย่าเพิ่งยอมแพ้ จงพยายามหาทางแก้ไข เรียนรู้จากความผิดพลาด และลงมือทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ ความเพียรจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการเอาชนะความขี้เกียจ จิตตะ ความตั้งใจ เอาใจใส่ในงาน การมีสติ จดจ่อ เอาใจใส่กับงานที่ทำอย่างเต็มที่ ไม่วะแวก ไม่เหม่อลอย ทำอะไรก็ทำให้เสร็จสิ้นด้วยดี ไม่ใช่แค่ทำไปตามหน้าที่ แต่ทำด้วยความรับผิดชอบและความปราณีต พยายามทำงานโดยไม่ทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันหรือ multitasking ฝึกสมาธิในการทำงาน จดจ่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ให้เต็มที่ จะช่วยลดความผิดพลาด และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน วิมังสา การใช้ปัญญา คิด พิจารณา ตรวจสอบงานที่ทำอย่างรอบคอบ ตั้งแต่ก่อนลงมือทำ ระหว่างทำ และหลังทำเสร็จแล้ว เพื่อหาวิธีการที่ดีที่สุด ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป ก่อนเริ่มงานให้วางแผนที่ดี ระหว่างทำก็หมั่นทบทวน ตรวจสอบผลงาน เมื่อทำงานเสร็จแล้วก็ให้ประเมินผล เพื่อนำข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียน และพัฒนาวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในครั้งต่อไป